ใช้ลมแบบไหนครับถึงไม่ให้ใจไหลไปกับอารมณ์กาม
อารมณ์แบบไหนต้องใช้ลมแบบไหนใช่ไหม
ใช่ครับ ควรใช้ลมแบบไหนครับถึงไม่ให้ใจไหลไปกับอารมณ์กามครับ
อารมณ์ถี่ๆก็ได้นะหายใจเข้าหายใจออกเร็ว เพราะว่ามันคิดมันคิดมันสู้กับความคิดเนี่ยสู้กับอารมณ์ตัวเนี้ย แล้วหายใจแรงๆเร็วๆขึ้น แล้วถ้ามันไม่หายก็เอาพุทโธมาควบพุทโธพุทโธพุทโธพุทเข้าโธพุทโธเร็วๆเร่งๆมันก็ใช้ได้อยู่นะแต่มันใช้ได้ไม่ตลอดหรอก <coughs> มันคิดไปแล้วก็กลับมาอยู่ที่ลมมันคิดไปก็กลับมาที่ลม <coughs> ต้องใช้ลมแบบนี้ ถ้าใช้ลมแบบ มันไม่หายก็ลึกๆยาวๆ เข้าสุดออกสุดแล้วก็สัก 2-3 ทีก่อนแล้วก็มันเร่งในลมจังหวะเร็วขึ้นเร็วขึ้น การเอาชนะอารมณ์มันไม่ใช่ต้องใช้ไม่ใช่ลมชนะอารมณ์หรอก แต่เราไม่หลงอารมณ์เฉยๆเพราะการดูลมนี่มันดูเพื่อจะรู้ทันอารมณ์ เพื่อจะเห็นอารมณ์ ใหม่ๆมันก็จะยากหน่อย พอทำให้มัน คุ้นชินแล้วมันก็จะแก้ไขปัญหาได้ มันแค่รู้แค่เห็นแค่ยอมรับมันนั่นแหละอารมณ์มันไม่สามารถที่จะ ไป ชนะมันได้หรอก อารมณ์กามมันเงี้ย ตัวแม่เลยนั่นน่ะ ถ้าคนนักภาวนาเราถ้าไม่มีอารมณ์ตัวนี้นะ มันก็ไปไม่ยากหรอก โลภโกรธหลง มันมีกามเข้ามาเสริมอีกทีนึงเนี่ย ไม่ว่าชีไม่ว่าพระเณรทั้งนั้นที่ บวชและสึกลากันออกไปนั้นมันก็เป็นอารมณ์ของนี้ทั้งนั้นแหละ มีบังคับ บางคนก็กลับออกไปสู้กับมัน ไม่ได้ก็กลับออกไปยอมมัน มันนึกได้มีกำลังใจขึ้นมาก็กลับมาสู้ต่อ มันถึงมีการบวชกันหลายๆครั้งไง เห็นภัยแล้วเห็นทุกข์เห็นภัยเห็นโทษมันแล้วแต่ไม่เอาชนะมันไม่ได้ก็ต้องหลงทางออกไปอยู่กับมันก่อน นี่แหละ คือภัยของกาม มหันตภัยเลยละไม่ใช่ภัยธรรมดา